พระอาจารย์กราบนมัสการค่ะ
เจริญพรโยมนนทิยาโอ้ยมันบ่เข้าตัวเน้นให้
ค่ะ <laughs> 8 8 7 7 8ห้องบ่ได้เขียนลงแต่
บ่
8ลงแต่ 38ก็
เขียนแล้วพระอาจารย์ก็ยังว่าตัวเน้นมัน38กับ98 58 78ผู้ใดมาก็เอาได้ก็ยังว่าแต่ว่ามันบ่แม่นตัวเน้นก็ยังว่า
ค่ะ ค่ะ
มันบ่เข้าตัวเน้นให้ซะแล้วมันก็ 8อยู่แล้วมันหันคนละ8
ค่ะ แม่นค่ะ8มาอยู่ แต่ว่าเพิ่งเป็น87
เออมันเป็น87ซะทีละ
8ไปอยู่หลักสิบ
เออ แต่มัน ก็หนีหลักอยู่ล่ะแต่ว่าให้วิ่ง8มันก็มันผู้ใดวิ่งก็สิพอได้ทุนขึ้นอยู่สิ
ค่ะ
มันนอกเข้าบ่ค่อยวิ่งกันดอกมันนอกเข้า
บ่ดอกค่ะเพิ่นส่วนมากซื้อเลขสองตัวกันเลขวิ่งบ่ค่อยวิ่งเพราะมันต้องมีทุนอีหลีจั่งสิวิ่งได้ค่ะพระอาจารย์
เออ แม่น ต้องผู้ใครเจ้าทุนหนาพุ่นล่ะ แต่ว่าอัน ทั้งในอำเภอนี่เขาเจ้าเอาเบิดกูตูไหม
อ๋ออยู่อำเภอที่พระอาจารย์อยู่เพิ่นโชคดีอยู่อะค่ะ
แม่นเขาเจ้าเอาเบิดกูตูเขาเจ้าบ่จงเลย
อื ม
ว่าแต่มี8เอาเบิดปะนะ
โอ้เพิ่นรูดเลย
8 8ใส่นี่แล้ว8ใส่4ตัวนี่แล้วเอาเบิดปะ
อ๋อที่ว่า8 8 7 8 8 3
8 3 8 5 8 7 8 9 8เขาเจ้าเอาเบิดกลับพร้อมพุ่นแล้ว
โอ้
โอ
<laughs> ก็ได้แล้วเนาะจังซั่นเนาะ
้ย ผู้เขาเจ้าสิตึกเนาะ
ผู้วันที่ถูก แต่ว่า FC ทางช่องนนทิยาว่า มีคนโชคดีบ่บุ
บ่
<laughs> เพราะว่าส่วนมากเพิ่นสิซื้อเฉพาะที่
ซุมนี้บ่มีดอกบ่มีดอก ซื้อแต่เฉพาะตัวไห้เนาะตัว
สองคู่ โตให้ 38 98
กันของหมู่นั่นกันฟังไปแน่บ่ฟังแน่ไปซั่นแล้วให้
ค่ะ
ยกให้เบิ่งแต่ตัวนั้นแล้วก็สิซื้อตัว
แม่นค่ะเพิ่นก็
เออ
ทุนบ่หลายก็สิซื้อประมาณนั้นน่ะค่ะ
แล้วว่ามัน บ่โชคดีดอกผู้ใดก็บ่โชคดีดอกคันมันออกมาจาก
ค่ะ
บ่โชคดีดอก แต่เลขตัวขยันแท้ๆเลขตัว8778
ว่า8ยังยั่งยังยั่งอยู่นะคะพระอาจารย์
ไว้จ้ะ ฮะ
8 8ก็ยังว่ายั่งก็ยั่งอยู่ มาลงข้างล่าง
ยัง อยู่มันก็ยังอยู่อีหลีล่ะ8ก็ได้ มันมาอีหยังก่อน388ก่อน
ค่ะ388แล้วสามงวดนี้ก็ยังมาเป็นหลักร้อยยังมา309อีกคือเก่า
อืม เนาะ
สาม
เอ้า เฮ็ดจังไดบุ
สามอยู่หลักร้อยแปดแต่ว่า8ลงข้างล่าง
8ลงล่างอยู่แต่ว่าหัน อันเพิ่นหลวงพ่อเพิ่นโทรมาจากอันโคราช
ค่ะ
แล้วว่าโอ้ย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 อยู่หั่นน่ะบ่กลับปะนะ
ค่ะ
อันบอกแล้วไป38 58 78 98กลับน้ำเด้อพะนะบ่กลับสัก
อ๋อเพิ่นบ่กลับ
กลับตัว38กับ98ตัว58 78บ่กลับพะนะ เราห้องไว้ๆอยู่ อันเราว่าอันเราขอเบอร์ย่ำอันน้ำโยมนนทิยาว่าซั่น
จำบ่ได้แล้วค่ะพระอาจารย์ตะโดนแล้ว
เจ้
เพิ่นขอ ได้เป็นเดือนแล้วล่ะค่ะนนทิยาจำบ่ได้แล้ว
โอ้ เราขอตั้งงวดใดงวด58พุ่นบ่85พุ่นบ่
งวด85ล่ะค่ะพระอาจารย์
สิแม่นแตะพุ่นล่ะ
โอ้นนทิยาลืมเลยมีแม่นางร้อยเอ็ดเพิ่นฝากทำบุญนำพระอาจารย์500 เพิ่นโชคดีตั้งแต่งวด85เพิ่นโอนมา
เออ
ก่อนเลขออกว่าง2-3มื้อเนี่ยค่ะเดี๋ยวว่างสายเราโดนนนทิยาโอนให้เด้อค่ะพระอาจารย์
โอ้สาธุสาธุ
แม่นางร้อยเอ็ดเพิ่นให้ลงว่าส่ำนั้นค่ะ
ขอให้อายุวัณโณสุขังพลังขอให้รวยขอให้รวย
ฝากทำบุญนำพระอาจารย์ 500 <laughs> เพิ่นว่าตั้งแต่งวด85เพิ่นลืมื
ง วดหน้าค อสิแม่นอยู่
งวดสิมานี่
คือสิแม่นอยู่เบิ่งไล่เบิ่งแล้วเลขคู่ขี้นี่ มันมาคู่ขี้คือเก่าแหม
อ๋อไล่เบิ่งแล้วมันบ่ค่ะพระอาจารย์
มันมาคู่ขี้คือเก่า ไล่บ่หลายดอกไล่10กว่าสูตร ไล่เบิ่งเลขคู่ขี้
ค่ะ
มันมา10กว่าสูตรจังไดก็มีเลขขี้อยู่ในจำนวน จังไดก็มีเลขขี้ตัวหนึ่งแท้ เพราะว่า ตามในจำนวน3ตัวนี่มันต้องมาตัวหนึ่งแท้
สามตัวต้องมาตัวหนึ่ง
แม่น 1157ต้องมาตัวหนึ่ง157นี่ต้องมาตัว
สามตัวได้ค่ะอาจารย์ อ๋อ157
แม่น3ตัวต้องมาตัวหนึ่ง แต่ว่าก็เบิ่งให้ไล่สูตรเต็มมันถ้าเกินไล่สูตรเต็มถ้าเกินมันสิไปทั้งอยู่ทางไหน จังสิขัดมันจังสิเหลือ2ตัวอาจสิ เป็น1กับ5ก็ได้อาจสิเป็น1กับ7ก็ได้มันสิเป็น5กับ7ก็ได้ มันแต่ว่ามันต้องมีล่ะตัวหนึ่ง3ตัว
สามตัวมีหนึ่งมีหามีเจ็ดนี่บ่ค่ะพระอาจารย์
แม่ต้องมีแค่ตัวหนึ่ง ต้องมีตัวหนึ่งแม่
ต้องมีตัวหนึ่ง
10กว่าสูตรนี่มันมาเต็มเปี้ยเลย13สูตร
สามตัวมาหนึ่งตัวบ่ค่ะพระอาจารย์
แม่น3ตัวมา1ตัว ในจำนวนนี้ต้องมี รับประกันว่าต้องมี แต่ว่าหอดมือ มามันสิเป็นตัวไรมันสิเป็น5หรือเป็น1หรือเป็น7บ่คัดหู ต้องไปไล่สูตรเต็มต้องไปไล่หลายสูตรใส่กันนี่ จังสิหู ว่ามันสิมาทางใด <coughs> เพราะว่าสูตรคู่คี่ส่วนมากมันสิเป็นเลขบ่ประจำหลักไง
สามตัว ค่ะ
มันเป็นเลขบ่ประจำหลัก มันอาจจะมาหลัก10ก็ได้หรืออาจจะมาหลักหน่วยก็ได้ บอกบ่ถูก เลขบ่ทันประจำหลักท่านผู้ใดมักก็มักตัวใดก็เอาไปใส่เลขเจ้าของก็ได้ เอาไปใส่เลขมักเจ้าของก็ได้ในจำนวน3ตัวที่ผู้ใดมักตัวใด มักหนึ่งเอาว่าเจ้าของได้ตัวใดก็เอาไปใส่ตัวนั้นล่ะมักห้าว่าเจ้าของได้ตัวใดก็เอาไปใส่ตัวนั้นมักเจ็ดก็ เจ้าของมักตัวใดก็เอาไปใส่ตัวนั้นซะก่อนเอาไป
ค่ะ ประมาณอีกจักมือค่ะพระอาจารย์ตั้งจะปล่อยแนวทางค่ะ
เดี๋ยวผมเด้อพระอาจารย์ติดงานอยู่ช่วงนี้ติดงานอยู่
อ๋อติดงานอยู่แม่นบ่ค่ะ
มีงานอยู่อาจสีเขียวเขียวให้อยู่ดอกสีเขียวให้อยู่ บ่โดนเด้อบ่โดน อาจสิหามือนี่ละ
อ๋อ 4-5 มื้อ
บ่โดน
งวดต่อไปนี้ออกวันที่1 มิถุนายนแม่นบ่ค่ะพระอาจารย์
แม่นออกวันที่1 มิถุนา ออกวันที่1
ก็ให้ตาเลว่าเลขสามตัวสามตัวมาตัวมีหนึ่งมีห้ามีเจ็ด
3 ตัวมาตก
สามตัวมาตัว
157มาตัวหนึ่งแท้แน่นอนรับประกันว่ามาแท้
มีหนึ่ง มีหนึ่งมีห้ามีเจ็ดมีแต่เลขคีกมันบ่ค่ะพระอาจารย์
แม่นมีแต่เลขคี่ ต้องไปไล่สูตรอัน ต้องไปไล่สูตรอัน อีก เลขคู่ ต้องไปเบิ้งอันเล่มต้องไปเบิ่งเล่มใหญ่ก่อนอันนี้ไล่เล่มย่อยซื่อๆเบิ่งเล่มย่อยซื่อๆ
ค่ะค่ะ ค่ะกราบขอบคุณพระอาจารย์หลายๆนะคะที่ให้แนวทางนะคะวันนี้ให้ FC สวัสดีแนวทางของพระอาจารย์นะคะกราบขอบคุณค่ะกราบนมัสการค่ะ
เจริญพร
ค่ะพระอาจารย์เพิ่นก็ให้เลข สามตัวมาตัวนะคะมีหนึ่งมีห้ามีเจ็ดนะคะอีกประมาณ4-5 มื้อปล่อยแน่นอนนะคะรอไปนำกันนะคะ